สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แคนนอนก็ยังอยู่ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองนะคะ ก็เช่นเดิมละค่ะ ถ่ายภาพวิหาร ในวัดพระธาตุศรีจอมทองเชียงใหม่ จะเป็นการบันทึก บันทึกทวนความจำ แล้วก็รายงานข่าวสำหรับตัวเองเนาะ แต่ก็เผยแพร่ เผยแผ่ไปให้เพื่อนๆได้รับทราบด้วย ก็ขณะนี้ยังอยู่ที่เชียงใหม่ค่ะ วันนี้อุณหภูมิก็ยังอยู่ที่ ไม่น่าเกิน ยี่สิบ นะคะ รู้สึกว่าเมื่อวานนี้อากาศอบอุ่นดีค่ะ ออกจะสบายๆหน่อย หลังจากที่ไปเดินจงกรมที่ทะเลสาบแล้ว ก็รู้สึกว่ามีเหงื่อหน่อยนะ เมื่อวานนี้มีเหงื่อเล็กน้อย แล้วก็อากาศอบอุ่น เช้านี้ก็ยังอากาศอบอุ่นดีๆอยู่ค่ะ ไม่ต้องสวมเสื้อกันหนาวก็ได้ เป็นการเผยแผ่นะคะ เผยแผ่ เผยแพร่ ใช้ได้ค่ะ ทั้งสองกรณี อ้อ แล้วก็มีอีกอย่างนะคะ ว่าวัดพระธาตุศรีจอมทองแห่งนี้ มีเรียนพระอภิธรรมด้วยค่ะ เรียนได้ทั้งฆราวาสนะ อ่า เรียกว่าฆราวาส ฆราวาสก็มาเรียนได้ ตอนนี้ได้ข่าวคร่าวๆมาว่า จะเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ รอติดตามข่าวนะคะ ถ้าเป็นที่แน่นอนแล้ว แคนนอนจะยืนยันอีกทีค่ะ เรียนได้ทั้งพระเณร แม่ชีอุบาสกอุบาสิกาจนถึงสาธุชนทั่วไปค่ะ คนที่มี มี เขาเรียกมีอะไร มีศรัทธาเนาะ มีศรัทธา เรียนรู้พระอภิธรรม ดูเหมือนว่าแคนนอนจะอัดไว้เทปหนึ่งนะคะ ว่าเรียนพระอภิธรรมเพื่ออะไร ถ้าไม่เป็นการลืมก็เดี๋ยวจะส่งเข้า YouTube นะคะ ให้คนที่ว่า เอ๊ะ จะเรียนไปเพื่ออะไร เรียนไปทำไม ทำไมต้องเรียน ประเดี๋ยวส่งคลิปที่เคยอัดไว้แล้วลง YouTube นะคะ ท่านใดที่ได้รู้ได้เห็นที่ติดตามแล้ว มีความสนใจ ประเดี๋ยวจะให้เบอร์โทรของทางศูนย์พระอภิธรรมไว้ให้นะคะ เช้านี้ก็ ขณะนี้ก็ตีสี่ยี่สิบสามละ วันนี้ต้องเข้าไปช่วยทำกับข้าว พอดีเชฟใหญ่ไม่อยู่ เชฟเล็กก็ต้องเข้าไปทำหน้าที่แทน เป็นลูกมือแล้วค่ะ ช่วยๆกันนะคะ วันนี้ก็รายงานแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ